ครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผมบรรยากาศมีฝนตกลงมาครับผมเดี๋ยวมาดูชมกันนะครับผมมาดูต้นนี้นะครับผมต้นเดิมนั่นแหละ หากไม่มีท่านไหนรับเดี๋ยวตอนเย็นผมจะมาเปลี่ยนดิน ต้นนี้ครับผมก็อันนี้เป็นไม้ยักษ์ญี่ปุ่นโครงสร้างสวยอันนี้เป็นไม้ดอกซ้อนที่เสียบดอกซ้อนเอาไว้ ต้นนี้ก็ หาท่านไหนจะรับวันนี้นะครับผมต้นนี้อยู่ที่500 บาท500 บาทไม่มีค่าส่งนะครับผม อันนี้เป็นไม้ที่โครงสร้างที่สวยครับผม ส่วน ตัวนี้นะครับผมสามต้นนี้ อันนี้เหลืองก็ได้ชิกาด้านะตัวนี้ก็ ตั้งเคียวเองก็แล้วกัน ตั้งเคียวเองก็แล้วกันนะตัวนี้เป็นไม้ทำใหม่นะเป็นไม้ทำใหม่ ดอกก็สวยดีนะครับผมอันนี้ไม้ยังบานไม่เต็มที่ดอกยังไม่สีไม่ขึ้นให้ ตัวนี้ก็จะเป็นเพชรตาแมว ก็สามต้นนี้ครับผมชุดนี้ก็250 บาทนะเผื่อท่านไหนเอา250 บาท แล้วมาดูไม้โครงสร้างสูงบ้างก็เดิมๆนะอันนี้โครงสร้างสูงอันนี้สูงจากลำต้นนะครับผมจากลำต้นนะจากโคนมาถึงลำต้นตรงนี้นี่คือลำต้น ลำต้นจะสูงอยู่ที่55 เซน จะสูงอยู่55 เซนนะครับผม55 เซนจากลำต้นนะ จากตรงกระถางนี่แหละตรงนี้ถึงยอดถึงตรงนี้ ก็มีอยู่อันนี้คู่ที่หนึ่ง อันนี้มันจะยูรีกับเอียมงคลตัวนี้ก็จะเป็นไม้อันนี้เป็นไม้เก่านะอันนี้ก็เป็นเพชรตาแมว อันนี้จะเป็นดอกชั้นเดียวของอีสานทั้งสองต้น ตัวนี้นี่อันนี้เพชรตาแมวอันนี้ ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นอัคคีม่วงไหม ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอัคคีม่วงไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจอัคคีม่วงหรือเปล่า น่าจะเป็นอัคคีม่วงนะตัวนี้ อันนี้เป็นไม้อีกดอกตัวหนึ่งที่ดอกสวยมากตัวนี้เป็นไม้เก่าที่ทำใหม่ ก็คู่ที่สวยเลยไปคู่ละ300นะครับผมคู่ละ300เองไม้สูง อันนี้เวลาโตคุณจะรู้ว่า จะมีค่ามากๆไม้เหล่านี้จะสวยมาก อันนี้ก็ชั้นเดียว ดอกที่แดงนะครับผมดอกแดงที่ดอกไม่โตมากดอกดู น่ารักดี ตัวนี้อยู่ที่300 บาท ก็มาเท่านี้ครับผมเช้านี้ แล้วตอนเย็นหากต้นนี้ยังอยู่จะมาเปลี่ยนดินต้นนี้นะแต่ว่าถ้าไหนจะเอาไปก็500 บาท ถ้าไม่เอาไปก็ผมจะเปลี่ยนดินให้ดูว่าต้นนี้เราจะเปลี่ยนดินยังไงอันนี้ที่คุณป้าดูไว้ ก็ทานก่อนก็ได้นะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมอันนี้ดอกสวยนะตัวนี้กระแพงอันนี้จะแพง อันนี้เป็นกระแพงแดงเล็ดเลก้อนกระแพงมันจะมีน้อยนะทำยากครับผมก็ไม่ใช่ทำยากหรอกไม้ที่กระแพงมีน้อยก็ราคาอาจจะแพงหน่อย ก็พวกนี้ที่ผมเสนอไปอยู่ที่450 บาท อันนี้ เรื่องอันนี้เองคือ อะไรล่ะ เพชรนาเพชรนาเพชรนา ตามธรรมชาติ ตัวนี้ก็ อยู่ที่280 บาทนะ ก็เช้านี้มาเท่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมแล้วเจอกันใหม่ตอนเย็นครับผมขอบคุณมากแล้วก็ขอสวัสดีเลยครับผมสวัสดีครับ